สวัสดีค่ะ กวางนะคะ วันนี้จะมาเปรียบเทียบแผ่นรองคานจาก Gadeaux Kids กับแผ่นรองคานจากร้านทั่วๆไปค่ะ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ตัวนี้เป็นแผ่นรองคานจากห้างชั้นนำค่ะ และเวลาซื้อมานะคะ ข้อเสียก็คือไม่มีถุงมาให้นะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะคะ เราได้ทำการขอลูกค้ามาค่ะ ทั้งถลอกนะคะ สีหลุดลอกและที่สำคัญเลยก็คือมันบางมากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของความหนากันดีกว่าค่ะว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะว่า Gadeaux Kids ของเราเนี่ยมีความหนากว่าอย่างมากเลย เพราะว่าหนาถึง2เซนติเมตรเลย แล้วนอกจากนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ถึง 2 แบบด้วยกัน จะเป็นแบบว่าปูเต็มแผ่นหรือจะใช้งานแบบพับครึ่งแบบนี้ก็ได้ค่ะ Gadeaux Kids ของเราเนี่ยมี packaging อย่างดี ซึ่งเป็นถุงผ้าอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถกันน้ำแล้วก็กันฝุ่นได้ด้วย ที่สำคัญยังมีหูหิ้วให้แบบนี้นะคะ ก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้อย่างสะดวกสบายและก็ง่ายมากๆเลยค่ะ พื้นผิวของแผ่นรองคานจาก Gadeaux Kids นะคะ เคลือบด้วย PE ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่หลุดล่อนแล้วก็ไม่ลอกง่ายๆอย่างแน่นอน นอกจากนี้เรายังจะมีการเย็บเก็บขอบให้ด้วย เพื่อที่จะเพิ่มอายุการใช้งานค่ะ หมดกังวลกับปัญหาลูกน้อย ผิวแพ้ง่ายหรือเกิดการระคายเคืองไปได้เลยค่ะ เพราะว่าแผ่นรองคานของ Gadeaux Kids มี BPA Free ค่ะ ซึ่งมีเอกสารรับรองอย่างชัดเจน แตกต่างจากแผ่นรองคานทั่วๆไปนะคะ ที่ไม่ได้มีเอกสารรองรับอย่างชัดเจนค่ะ Gadeaux Kids ของเรานะคะ เพียงแค่ 3 ขั้นตอนเท่านั้นก็สามารถพับเก็บได้แล้ว นอกจากนี้ค่ะ ยังมาพร้อมกับลวดลายน่ารักน่ารัก และยังมีเกมสนุกสนุกให้ทั้งหมด 4 แบบ 2 ด้านใน 1 เดียวกันค่ะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าในราคาสบายกระเป๋าอย่างแน่นอนค่ะ และนอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นผ่อนชำระ 0% และสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้ด้วยค่ะ ให้ลูกน้อยของคุณปลอดภัยในทุกๆด้าน เลือกแผ่นรองคานจาก Gadeaux Kids สิคะ